สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ใหญ่ใหม่มาอยู่ทุ่งนาค่ะ ไปตะกี้ไปตลาดมาค่ะ ก็เลยมาแวะทุ่งนา เพราะมันเป็นทางผ่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนะคะ กระท่อมน้อยข้อยผุพังหมดแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นสระน้อยค่ะพี่น้องเอ้ย นี่สระน้อยปลาเบิดแล้วล่ะ มีแต่ผักบัดนี้ บรรยากาศแดดร้อนจ้า แต่ก็ร่มรื่นอยู่ค่ะพี่น้อง ลมพัดเย็นๆ สบายๆ อยู่ ก็สิได้แวะเหลียวมาอันบ้านน้อยแม่พี่น้อง เฮาไปเบิ่งบ้านน้อย เมื่อวานนี่บ่ได้มา แสดงว่าช่างเพิ่นมาลักเฮ็ดหม่องอันกระซานขึ้นบันได ขึ้นเฮือนน้อยนี่แหม ตอนค่ำๆ แน่เลย เพราะว่าตอนกลางวันแม่ใหญ่ใหม่มาแล้ว มันยังบ่ทันได้เฮ็ดแหม นี่แหม เพิ่นมาเทปูน นอกกระชานบ้านน้อยของแม่ใหญ่ใหม่ค่ะ แดดฮ้อนเด้นะ ฟ้าวขึ้นเฮา แห้งแล้วล่ะ อึบ อึบ นี่บ้านน้อย เป็นไดพี่น้อง เป็นตาคือบ่ โอ้ อันนี้เพิ่นต่อแล้ว หมู่บ้านนี่ ค่ะ นี่นอกกระชาน มันก็สิโบโบอยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้ค่ะ เมื่อวานเพิ่นเอาหินเจียมาเจียหัวเสานี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไม้ เพิ่นสิเอาไม้มาอีกหน่อย ซีกน้อยๆ มาใส่ค่ะ ใส่หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน เดี๋ยวห้องน้ำด้านหลังนะคะ นี่ห้องนอนค่ะ ห้องนอน เฮาก็อีติดแอร์ โอ้ย เป็นฮูจองปองแจงแปงอยู่พี่น้อง เทิง เดี๋ยวรอเพิ่นหย่าแนวอีกรอบนึงค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ วิวออกจากนอกกระซานบ้าน สวยงาม สีฟ้าสดใสนะคะ ท้องฟ้าสวยงาม อันนี้มองไปฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาตาชาคาเฟ่ค่ะนี่ ก็เป็นคาแคร์ค่ะ ตลาดอยู่ทางพู้นค่ะ สี่แยก เห็นเสาสูงๆ อยู่ทางพู้นค่ะ เป็นตลาดนะคะ ร้านที่เป็นสังกะสีแดงๆ นี่ก็คือร้านถุงถังเสื้อผ้ามือสองค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระซานน้อยบ้านเฮา น้อยๆ น่าฮักตะเอาะตะเอะนะคะ พอได้นั่งกินหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฟ้าสวย กอพงกอไผ่วิว มื้อเช้ามื้อแลงคือสิงามเนาะพี่น้อง กลางแลง ตอนแลงเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะคะ นั่งเล่น มองไปวิว เดี๋ยวจัดวิวดีๆ ค่ะ ตัดแต่งต้นไม้สวยๆ พอได้นั่งเล่นค่ะ จิบกาแฟยามเช้ายามแลง อันนี้วิวข้างหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ สระน้อย เดี๋ยววางแผนต่อไปค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> โอ้ย ต้นไม้ ฝรั่งไม่ได้เอาน้ำมารดเลยนะคะ ฝรั่งสองต้นนี่หงเป่าซือนะคะ เพื่อนซื้อมาฝาก บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย มันเลยบ่ได้เป็นหมาก วิวสวยงาม แดดแจ่มแดดจ้าจั่งซี้ นอกกะซานเฮา เห็นแฟนว่าคือสิได้เอาไอ้หลังคามุงอยู่หรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดถืกฝนแล้ว ลาวว่ามันสิผุว่าซั่น คือสิได้มุงหลังคาใส่อยู่ดอกบัดนี้ นี่ค่ะ เสียทีแต่มันต่ำเด้เนาะพี่น้อง นี่ แต่ก็พอนั่งได้ มันเป็นบ้านน้อยเนาะ เฮ็ดกะทัดรัดน่าฮัก มืดเด้ ฝั่งนี่ เอาฝั่งนี่เถอะ เห็นหน้ากันบ่ล่ะพี่น้อง บ้านน้อย บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจังเนี่ยนะ เอาไว้พักตากอากาศเล่นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเล็กๆ กะทัดรัดน่ารักน่ารัก แต่งอีกจักหน่อยหนึ่ง มุงหลังคาอีกจักหน่อยหนึ่ง แฟนลาวว่า โอ้ บ่ได้ดอก บ่มุงหลังคา เพราะว่าเดี๋ยวมันสิผุสิพังว่าซั่นพี่น้อง คันฝนตกใส่ก็สิเสียดายเด้เนาะ พื้นแตกอยู่หน่อยหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามชมช่องแม่ใหญ่ใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตว่า ตอนนี้เราได้ทำนอกกระชานนะคะ ต่อนอกกระชานแล้วนี่ค่ะ มาต่อแล้ว แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ มีช่องนี่ ก็ต้องมาเติม เหลือประตูตรงนี้ค่ะ แล้วประตูตรงนี้นะคะ แล้วก็ เมื่อวานนี้ช่างมาเทตรงหน้านี้ให้นะคะ เทตรงหน้าข้างล่างนี้ให้ แล้วก็เหลือประตูกันหมามันขึ้นมาค่ะ ประตูน้อยปิดเปิดตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ใหม่แด่นะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ร่ำรวย ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเลยเด้อจ้าเด้อ